ถอย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้เรานะครับผมได้ มีผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับผมที่ท่านเมตตาน้องโพเงินนะครับผมมอบกล้วยหวานๆให้น้องนะครับผม ก็หลายหวีนะครับ4ถุงนะครับผมก็ขอบพระคุณคุณแม่เบญจภามากนะครับผม ก็ขอให้คุณแม่เบญจภานะครับผม จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่เบญจภานะครับผม ก็ขอให้ครูบาประกำช้างนะครับปกปักรักษาท่านนะครับเด้อ ที่ทำบุญกับน้องโพ ก็ขอให้ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับผมดูเด็กๆร่วมป้อนกล้วยนะครับผมแม่ๆกล้วยนะครับผม สงสัยวันนี้จะอิ่มนะครับผมอิ่มมากเลยนะครับผมนานๆได้ทานกล้วยนะครับผมกล้วยหวานจากคุณแม่เบญจภานะครับผม ดูกับเด็กๆวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะ มาอยู่ที่บ้านน้องโพนะครับผมมาร่วมป้อนอาหารนะครับผม มาร่วมป้อนอาหาร
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นน้องเบียร์นะครับผม ดูเด็กๆครับผมมาร่วมกันป้อนน้องโพนะครับผม ดูครับ เด็กๆมาลุ้นนะครับผมว่าจะกินหมดไม่หมดนะครับผมเราก็จะกิน3ถุงก่อนนะครับอีกถุงหนึ่งไว้จะกินพรุ่งนี้นะครับผม ดูครับผม เด็กๆมาเต็มบ้านน้องโพเงินเลยนะครับดูครับ บ้านน้องโพเงินนี่ร่มเย็นมากๆเลยนะครับผม ดูครับเด็กๆก็อยากขึ้นนะครับผม ดูครับขึ้นคนหนึ่งไม่พอใจนะครับผมคนที่สองก็อยากขึ้นอีกนะครับผมแม่ๆ ดูครับสอน3สอน4นะครับผม น้องโพนี่เป็นช้างที่รักเด็กๆนะครับแม่ๆรักเด็กมากเลยนะครับผม เพราะว่า อยู่กับเด็กๆนะครับผมตั้งแต่ ตอนที่น้องโพเงินก็เด็กๆเหมือนกันนะครับผมอยู่กับเด็กเหล่านี้นะครับผม วันเสาร์อาทิตย์ก็อบอุ่นนะครับผมน้องโพอบอุ่นนะครับผม ได้มีเพื่อนเล่นนะครับผม พ่อควรก็ ให้น้องเบียร์นะครับวันเสาร์อาทิตย์ ดูครับน้องโพเงินนอนได้นานนะครับผม นานมากเลยสงสัยจะอิ่มอุ้ย ถ้านอนนะแม่ครับน่ารักน่าชังมากๆเลยนะครับผม เด็กๆก็ซ้อน1ซ้อน2ซ้อน3นะครับผม ดูครับ ซ้อน3ซ้อน4เลยนะครับแม่ๆ <laughs> น้องโพเงินชอบนะครับแม่ๆ ชอบ
สี่ วันนี้ที่แล้ว
ดูครับ ซ้อน3ซ้อน4นะครับ โอ้
เปียกที่ดี
ดูครับ อาบน้ำให้ด้วยกินด้วยนะครับแม่ๆ
น้าเปียกเลย เปียกก็ไม่กระล่างตัวไม่กระโดดตัว ไม่ได้เลย
ดูครับแม่
เปียกตรง
ๆโอ้ทั้งกินทั้งอาบน้ำครับแม่ๆครับผม ดูภาพบรรยากาศสูงๆนะครับแม่ๆ ดูครับ ล้าง น้ำให้น้องโพนะครับ อาบน้ำให้เย็นๆนะครับผมทั้งกินทั้งเล่นน้ำด้วยนะครับ
อันนี้ที่อยากเปียกตัวเนี้ยบอก ที่มันเปียก เอา ไม่เลย
ดูครับกล้วยของเราก็เหลือ2ถุงสงสัยจะอิ่มนะครับผมสงสัยจะกินแค่2ถุงนะครับแม่ๆ เพราะว่าเก็บไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม โอ้ ดูครับโอ้เด็กๆก็เล่นน้ำบนหลังน้องโพเลยนะครับแม่ๆครับผม น้องโพวันนี้มีความสุขมากๆเลยนะครับแม่ๆ ดูครับ ก็ควรแจ้งเด็กๆนะครับแม่ๆครับผม <laughs> แจ้งให้ขัดน้องโพนะครับผม ดูครับทั้งช้างทั้งคนเลยนะครับแม่ๆมีความสุขนะครับเด็กๆได้เล่นน้ำก็มีความสุขนะครับ โอ้น้องโพเงินขอบคุณคุณแม่เบญจภา มากๆเลยนะครับที่เมตตาน้องโพนะครับผมให้มี ได้กินกล้วยหวานๆนะครับผมนานๆน้องก็ได้ทานนะครับ ดูครับ ดูครับ โอ้ทั้งคนทั้งช้างเลยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากขอบพระคุณคุณแม่เบญจภามากเลยนะครับ ท้ายคลิปนี้คนนี้กับน้องโพเงินก็เก่าคำว่าสวัสดีนะครับ